ตั้งนะครับตัว Foot Switch นะครับเข้ากับเครื่อง TIG 315P นะครับตัวนี้ AC/DC นะครับเรามาดูว่าวิธีการติดตั้งเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยเรามาดูตัว Foot Switch นะครับจะมีปลั๊กนะครับมาเป็น2ปลั๊กนะครับปลั๊กแรกจะเป็นปลั๊กสวิตช์นะครับจะมี2ขาเสียบนะครับส่วน ปลั๊กหนึ่งนะครับจะมี3ขาเสียบจะเป็นปลั๊ก control นะครับ ควบคุมกระแสไฟนะครับตัวนี้นะครับตัว Foot Switch จะมี volume นะครับอยู่2ตัวก็คือเป็น volume ปรับกระแสสูงนะครับกับ volume ปรับกระแสต่ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับตัวหน้าเครื่องก็จะมีตัวปลั๊กให้เสียบ2ตัวเช่นเดียวกันนะครับเราทำการนะครับถอด ปลั๊กของสายเชื่อมนะครับที่เป็นปลั๊กสวิตช์ของสายเชื่อมออกนะครับถอดออกเลยนะครับแล้วก็ใส่ตัวปลั๊กของตัว Foot Switch เข้าไปนะครับ ใส่ไปนะครับ มาดู ร่องนะครับ ใส่ไป แล้วก็ ตัว ปลั๊กของตัว control กระแสนะครับ ใส่เข้าไปนะครับตัวนี้นะครับเราจะมาลองใช้นะครับที่ระบบ 2T นะครับการทำงานก็คือนะครับ ระบบ 2T นะครับจะควบคุมการทำงานโดยใช้ตัว Foot Switch นะครับที่เป็นกระแสไฟสูงและกระแสไฟต่ำ ที่ตัว Foot Switch ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนเราจะใช้นะครับให้เราทำการเปิดนะครับ ฟังก์ชัน on ของ Foot Switch ก่อนนะครับเปิด on เสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาทำการปรับที่กระแสไฟตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อเราปรับกระแสไฟที่ตรงนี้กระแสไฟจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการปรับที่ตัว volume ที่ Foot Switch นะครับมาดูตัวแรกนะครับ ตัว min นะครับตัว min นี้นะครับถ้าเราปรับ ต่ำสุดนะครับปรับต่ำสุดเลยเนี่ยนะครับ ปรับต่ำสุดนะครับ ตัว max จะไม่สามารถที่จะ ปรับได้นะครับเห็นไหมฮะเห็นกระแสไฟไหม นะครับจะไม่สามารถปรับได้นะครับนี่นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะปรับ volume ขึ้นมาที่ เป็นของตัว min นะครับ volume min นะครับปรับ volume min ปุ๊บนะครับไว้ที่50นะครับ ตัว max ก็จะสามารถ control ได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับขึ้นมาได้นะครับ นี่นะฮะจะค่อยๆปรับขึ้นมาอย่างนี้ นะครับตัว max นะครับส่วน min นั้นจะสูงสุดได้อยู่ที่95ประมาณ95นะครับเมื่อปรับ max เข้าไปสุดช่วยด้วยเนี่ย min จะอยู่ที่ประมาณ138นะครับ นี่138นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับส่วน max จะเป็นตัวลดระดับลงมาอีกทีหนึ่ง นะครับนี่นะ นี่นะครับ สองตัวนี้จะเป็นการ ควบคุมในการทำงานโดยที่ตัวไหนปรับลดก็จะสามารถลดได้ตัวไหนที่จะสองตัวนี้สามารถลดได้เลยแต่ตัวนี้จะเป็นลดที่กระแสไฟต่ำแต่ตัวนี้จะเป็นการลดที่กระแสไฟสูงนะครับ นะครับ นะครับ นะ เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการใช้งานกัน ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ปรับ max ที่เต็ม max เลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกระแสไฟกัน ผมจะทำการกดนะครับ สวิตช์นี่นะครับ เราค่อยๆเพิ่มกดลงไปเรื่อยๆนี่นะครับ กระแสไฟก็จะมา เต็มที่300เลยนะครับถ้าเราปรับ max ที่ สูงสุดนะครับ เมื่อเรากดนะครับ min ก็จะอยู่ที่ประมาณ138เนี่ยครับ นี่ครับประมาณ130กว่าๆแล้วเมื่อเราค่อยๆกด foot switch เข้าไปนะครับ กระแสไฟก็จะเพิ่มขึ้นไปจนสูงสุดตามที่ ตัว max สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือลักษณะการทำงานของ foot switch นะครับถ้าเราจะปรับลดลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปรับ max ลดลงมานะครับปรับ max ลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ปรับ min ลงมาสัก ส่วนหนึ่งนะครับจะไปดูกันว่ากระแสไฟจะขึ้นมาเท่าไหร่ นะครับ มาดูกระแสไฟกันนะครับ ผมจะทำการค่อยๆกดนะครับ นี่นะครับลดลงมากระแสไฟนี้คือเป็นกระแสไฟช่วงเริ่มต้นของ min นะครับที่ foot switch นะครับแล้วก็ค่อยๆกดขึ้นไปนะครับ ค่อยๆกดลงไป อันนี้กระแสไฟที่ตั้งไว้นะครับ ที่ของตัว max นะครับก็จะขึ้นตามที่เราตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ครึ่งหนึ่งเรามาดูกระแสไฟนะครับว่ากระแสไฟอยู่ที่เท่าไหร่ ดูกันครับ สูงสุดจะอยู่ที่200กว่าๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลดลงมาอีกนะครับลด max ลงมาอีก เดี๋ยวผมจะทำลด max ลงมานะครับ แล้วก็ลองมาดูที่กระแสไฟ นะครับเริ่มต้น นะครับ แล้วก็กดสูงสุดนะครับ ประมาณ170กว่านี่นะครับ อันนี้ก็คือสามารถควบคุมกระแสไฟได้ ตามนี้เลยนะครับช่วง max กับช่วง min นะครับหรือช่วงสูงกระแสไฟสูงกระแสไฟต่ำนะครับควบคุมได้ที่ตัวนี้นะครับโดยการ เปิดขึ้น เพิ่มขึ้นหรือลดลงของกระแสนั้นนะครับจะอยู่ที่การกดของตัว ของเราตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวกดของน้ำหนักกดลงไปที่ตัว foot switch แบบนี้นะครับจะเป็นการควบคุมกระแสไฟเพิ่มขึ้นและลดลงนะครับ การใช้ Foot Switch ร่วมกับระบบ 4T นะครับของเครื่องนะครับ ที่ตำแหน่งนี้นะครับ 4T เราจะปรับอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ไฟช่วงแรกคือจะเป็นตัวไฟ start current ตัวปุ่มนี้นะครับ เป็นไฟช่วงแรก เมื่อเรากดสวิตช์ไปนะครับ เป็นลักษณะกดสวิตช์ไปครั้งแรกแบบนี้นะครับ กดไปปุ๊บนี้นะครับ จะเป็นไฟช่วงแรกนะครับ คือเป็นไฟช่วงตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราปล่อยนะครับ เมื่อเรากดอยู่ปุ๊บเราปล่อยขึ้นมาปุ๊บนะครับ ตัวนี้จะเป็นการควบคุมโดย volume 2 volume นี้นะครับ ในการควบคุมกระแสไฟนะครับ เราสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเมื่อเรากดอีกครั้งนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแบบนี้อีกครั้งนะครับ จะเป็นการควบคุมนะครับ หรือการปรับกระแสไฟที่ปุ่ม creator current ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการควบคุมการทำงานทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวที่ footswitch นะครับ ของระบบ 4T นะครับ อันนี้เป็นไฟกดนะครับ ครั้งแรกนะครับ ไฟตัวนี้จะออกนะครับ ปล่อยนะครับ ปล่อยนะครับ ไฟตัวนี้จะออกนะครับ แล้วก็ กดอีกครั้งนะครับ ไฟตัวนี้จะออกนะครับ เมื่อ ปล่อยขึ้นมาก็จะดับนะครับ อันนี้เป็นการทำงานของระบบ 4T